สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ YouTube นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นางไหมไพ่ยิปซี channel นะคะ นางไหมยิปซี channel ในค่ำคืนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากจะสารภาพกับคุณค่ะ ผ่านไพ่นะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้นะ เขามีอะไรจะสารภาพกับคุณจ้ะ โอ้ <laughs> เขามีอะไรจะสารภาพกับคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรีดใหม่ค่ะ นะกรีดให้มันแตกๆ พลังงานจะได้แม่นยำนะจ๊ะ ซับให้มันละเอียดนะจ๊ะ สับเสร็จแล้วก็ โอ้ อันนี้หงายขึ้นมาอยากที่จะออกนะ The Chariot นะคะ The Chariot เขามีอะไรอยากจะสารภาพกับคุณนะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ action กับคุณในหลาย ๆ เรื่อง หลาย ๆ เรื่องราว แต่ว่าก็ไม่กล้า คิดแล้วคิดอีก คิดหลายตลบเลยที่อยากที่จะพูดกับคุณ อยากจะเปิดใจ พูดคุยกับคุณในเรื่องของความรัก อยากจะถามคุณเลยนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาไหม แต่เขาก็ยังดูดูคุณก่อน ส่องทางโลกโซเชียลก่อน หรือดูกันตามที่เห็นกันนะคะ ที่ดิวกันไว้นะคะ ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์กลัวคุณจะมีใครอยู่แล้ว กลัวคุณมี commitment serious จริงจังอยู่แล้ว เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาอยากจะสารภาพรักกับคุณ แต่เขาดูก่อนว่าคุณมีใครอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นสถานการณ์แบบที่มี commitment serious ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment serious ก็เขาก็ดูดูไปก่อน ชะลอก่อนดูก่อน ถ้ามีทั้งสองฝ่ายก็คือเขาก็แบบก็ส่องคุณทางโซเชียล อยากจะสารภาพกับคุณว่าเออส่องอยู่นะอะไรแบบนี้ พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะ แต่ถ้าโสดทั้งคู่เขาอยากสารภาพรักคุณค่ะ หรือว่าสถานการณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่ใดๆอะนะ <laughs> ใด ๆ ก็คืออยากจะสารภาพรัก โอ๊ยเขาหลงรักคุณ คุณดูดี ดูดี และดูดีสำหรับเขามาก ๆ เขาอยากจะสารภาพอะไรกับคุณอีกนะคะ นอกจากสารภาพรักและอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะสารภาพว่าเอออยากเข้าหานะ อยากจีบนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วมีอะไรอีกที่เขาอยากจะสารภาพรักกับคุณ มันจะไปบอกอย่างอื่นก็ไม่ได้นะ ดูสิคุณ6ถ้วยนะ ก็อยากจะสารภาพรักกับคุณแหละ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะมอบของขวัญรางวัลอะไรต่างๆ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาคิดแล้วคิดอีกนะ คิดดูก่อนนะ ก่อนที่จะบอก ก็บอกคุณอะ แต่ตอนนี้นะ ยังไม่ได้บอกหมดเปลือก เหมือนกับว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยาก แต่เขาก็รักคุณ คือความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะ เปิดเผยทำให้ชัดเจนมันยังไม่ได้ แต่เขาอยากสารภาพว่ารักคุณชอบคุณจริงๆ รักมากๆ คุณยังอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา คุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลา ถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะทำให้ชัดเจนได้ แต่เขาก็รักคุณนั่นเอง ก็คือคำสารภาพของเขาในค่ำคืนนี้ก็คือ บอกรักนั่นเอง วิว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 นะจ๊ะ ปลื้มปิติยินดีกัน นะ ยกใหญ่ เอามาดูซิว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรอีกด้วยไพ่ฟังใจจ้ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรอีกนะจ๊ะ ด้วยไพ่ฟังใจ ฟังใจของเขากันนะ ฟังใจของเขากัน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 นะจ๊ะ เนี่ยมันเหมือนกับว่ายังไม่กล้าสารภาพนะ มันเหมือนกับเล่นของสูง ถ้าสารภาพไปแล้วก็ เขาก็กลัวหลายอย่างคิดมากเครียดวิตกกังวลนะ แต่ว่าเขาก็มีคุณอยู่ในหัวใจ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขารักคุณน่ะ เขารักคุณเจอกันในสถานที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เจอกันส่องคุณตลอด อุ้ยดูสิส่องทุกช่องทาง ตัดคุณไม่ขาด คุณมีค่า แล้วเรา perfect สำหรับเขามาก คุณดูดี คุณดูดีมากๆ คุณเลิศเลอ perfect คุณมีค่าสำหรับเขามากๆ เขารักคุณนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากจะสารภาพอะไรกับคุณ อีกนะจ๊ะ มาดูกัน เขาอยากจะสารภาพอะไรกับคุณอีกนะ ด้วยไพ่ความจริงในใจนะจ๊ะ เขาอยากจะสารภาพอะไรกับคุณอีก คำสารภาพของเขามีอะไรบ้าง อู้หงายออกมาเอาจ้า It's time for me to heal now ตอนนี้นะเป็นเวลาที่จะต้อง heal ตัวเอง I am becoming a better person นะ ฉัน จะทำให้ดีขึ้นนะ แบบเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแบบ heal หลายๆอย่างนะ healing ก็คือแบบว่า จัดการหลาย ๆ อย่าง จะทำให้ดีที่สุด Sometimes I stay awake thinking about you หลายอย่างเลยนะ ฉันบางครั้งนะ ฉันก็คิดถึงคุณไม่ยอมหลับยอมนอนนะ เขาคิดถึงคุณมากจนไม่ยอมหลับยอมนอนเลยอุ้ยว้าว I hide behind material thing แต่ว่าฉันก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เออ You came close than anyone นะ คุณน่ะเข้ามาใกล้กว่าคนอื่นเลยนะ เข้ามาใกล้กว่าทุกคน I am so attracted to you ฉันหลงเสน่ห์คุณ attracted นะ ฉันหลงเสน่ห์คุณมาก ๆ เขารักคุณหลงเสน่ห์คุณมาก ๆ เลยนะ Determine just what life for us นะ ก็แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะ เวลายังไม่เหมาะสม เวลายังไม่ถึงเวลาหรือว่ามันยังไม่คลิกอะรอให้เขาไปฮิวอะไรหลาย ๆ อย่างก่อน ให้เขาทำให้ดีที่สุดก่อนนะคะ I remember every detail of that day ฉันน่ะจำได้นะจำได้ทุกอย่างเลยที่เป็นเธอ เออ I feel you even though we are apart นะ ฉันน่ะนึกถึงคุณรู้สึกถึงคุณตลอดเวลานะ ถึงแม้เวลาห่างไกลกันก็ตามก็ยังคิดถึงรัก และคิดถึงอยู่เสมอ ก็คือสรุปคำสารภาพของเขาในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกรักคุณมากๆ มากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ มากๆ นั่นเองนะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี